อ่ะ ครับ ทีนี้ก็มาถึงงานซอง นะครับ เจ้าหมูป่าเขี้ยวตัน นะครับ งานซองก็พยายามให้มัน ปราดเปรียวตามรูปทรงมีดนะครับ จะได้ ไม่ดูเทอะทะ นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ พับนะครับ แล้วก็มีที่สำหรับดันโป้งนะครับสำหรับเปิด แล้วก็อันนี้ให้เป็น คลิปล็อกนะครับ คลิปหนีบกระเป๋า หนีบเข็มขัด พอดีไอตัว สั้น หมดนะครับตัวสั้นหมดก็เลยต้อง ดัดแปลงนิดนึง นะครับมาเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงนี้ผ่าน ตรงนี้ลงไป อาจจะดูช้ำๆหน่อยนะครับ <coughs> เวลาจับนะครับมันก็จะได้ไม่สะดุด ทีนี้เวลาเปิดนะครับก็เหมือนเดิม เราไม่กระชากนะครับเราดัน พอหลุดจากตัวล็อกของเขานะครับแล้วก็ดึงมีดออกมานะครับ จังหวะใส่ก็อย่างที่บอกครับไม่ต้องรีบมันจะมีจังหวะของเขาอยู่นะครับ ก็ไม่หลุดแหละนะครับ ล็อกแน่นหนานะครับ บริเวณตรงนี้นะครับล็อก แน่นหนาครับไม่หลุด เข้ารูป อันนี้เจาะ ไว้สำหรับเผื่อล้างทำความสะอาดนะครับ เผื่อมีเศษทรายเศษ ไม้อะไรเข้าไปนะครับ ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะครับ ป้องกันใบมีดเป็นรอยเนื่องจากว่ามีเศษ หินเศษทรายเข้าไปอยู่นะครับแล้วก็เกิดการเสียดสี ก็ฝากผลงานด้วยครับผม ซีรีส์นี้ก็เป็นเจ้าหมูป่าเขี้ยวตันนะครับตัวนี้4นิ้ว เป็นเล่มต้นแบบนะครับก็กำลัง เขียนแบบโรงงาน CNC อยู่นะครับแล้วก็จะมีตัว5นิ้ว full size นะครับ ไซส์ แบบมีดแล่แบบ full size นะครับผม เต็มไม้เต็มมือ อันนี้ก็จับไม่เคอะเขินนะครับ ด้ามจะอยู่ในอุ้งนะครับใช้ไม่เคอะเขินแล่ปัดตัดเฉือนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ แกะ